Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ สวัสดีครับ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษกับสาระความรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปวัฒนธรรม และสวนนานาชาติ ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ EP ที่ 7 เรือนร่มไม้ บีโกเนีย และพืชกินแมลง พบกับผม ชาญฤทธิ์อุตระกูล นักศึกษาคณะการสื่อสารมวลชน ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รับผิดชอบ episode ที่ 7 ความรู้กล่าวพืชพันธุ์จากเรือนร่มไม้ เราได้รู้จักฟีโนเดนดรอนและบอนสีใน episode ที่ 6 แล้ว ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับบีโกเนียและพืชกินแมลงกันนะครับ ทั้งสองชนิดนี้ได้จัดแสดงอยู่ในเรือนร่มไม้ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์อีกด้วยนะครับ ต้นบีโกเนียกับพืชกินแมลงจะมีความน่าสนใจอะไรบ้าง ไปรับฟังกันได้เลยครับ เรามาทำความรู้จักพันธุ์ไม้ที่น่าสนใจของเรือนร่มไม้ ซึ่งเป็นหนึ่งในโซนจัดแสดงต้นไม้ในร่มที่น่าสนใจของอุทยานหลวงราชพฤกษ์กันดีกว่าครับ กับพันธุ์ไม้ชนิดแรก บีโกเนีย ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธถึงความโดดเด่นสะดุดตาของบีโกเนีย ทั้งในแง่รูปร่าง รูปทรง และสีสันของใบที่มีความหลากหลาย บีโกเนียนะครับเป็นพืชในวงบีโกเนียซีส่วนมากพบในเขตร้อนชื้นและเขตกึ่งร้อน บีโกเนียเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ทุกส่วนอวบน้ำ มีทั้งที่เป็นไม้พุ่ม ไม้เลื้อย มีเหง้าทอดเลื้อย บางชนิดมีหัวอยู่ในใต้ดิน ลำต้นเห็นข้อปล้องชัดเจน แผ่นใบเรียงสลับ จุดเด่นของพืชสกุลนี้คือ แผ่นใบที่เบี้ยวหรือไม่สมมาตรกัน แต่มีรูปทรง สีสัน และลวดลายของใบ ที่มีความสวยงามแตกต่างกัน บางชนิดมีใบสีเขียว มีลวดลายเหมือนสีเลอะเป็นสีขาว บางชนิดก็มีลวดลายที่เป็นสีสันสีขาว ชมพู แดง เหลือง มีหมดทุกสีเลยครับ ด้วยความพิเศษนี้ บีโกเนียมีดอกช่อเป็นกระจะ หรือ นึกง่ายๆอาจจะเป็น ช่อดอกกล้วยไม้นั่นแหละครับที่มีก้านตรงกลางและมีดอกออกมานั่นแหละครับทั้งสีสันทั้งช่อดอกเนี่ยทำให้บีโกเนียเนี่ยมีความโดดเด่นมาก สำหรับใครที่อยากขยายพันธุ์บีโกเนียนะครับบีโกเนียเนี่ยมักจะนิยมเป็นการปักชำที่ต้องใช้วัสดุที่ร่วนโปร่งระบายน้ำและอากาศได้ดี เพราะบีโกเนียนะครับชอบที่ร่ม แดดรำไร แต่ก็มีบางชนิดที่ทนแสงแดดและแดดจัดได้ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันอาจจะเว้น 1-2 วันก็ได้ครับขึ้นอยู่กับวัสดุที่ปลูกและสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ความชื้นในอากาศก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะถ้าหากความชื้นไม่เพียงพอเนี่ยขอบใบมักจะแห้งกรอบเป็นสีน้ำตาลและม้วนงอลง ผู้ปลูกเองเนี่ยสามารถเพิ่มความชื้นในพื้นที่ปลูกได้ด้วยการปลูกต้นไม้ชนิดอื่นไว้รอบๆบริเวณเพื่อให้ความชื้นเพิ่มมากขึ้นครับ พืชกินแมลงถือเป็นพันธุ์ไม้ยอดนิยมในท้องตลาดที่ต้องยอมรับว่าเป็นพืชพันธุ์ไม้ที่คนไทยรู้จักกันมานานมีหลากหลายชนิด และมีสิ่งที่ไม่เหมือนพันธุ์ไม้ชนิดอื่น พืชกินแมลงสามารถพบได้ตามป่าดิบชื้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถบประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองครับ พืชกินแมลงส่วนใหญ่มักขึ้นตามในที่ดินที่มีธาตุอาหารต่ำ หลายชนิดพบขึ้นในที่ชื้นแฉะและมีน้ำไหลเวียนพาเอาธาตุอาหารออกไปหมด พืชกินแมลงจึงสร้างกับดักล่อเหยื่อซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแมลงหรือมีสัตว์ขนาดเล็กเช่นแมงมุมหนอน ที่สามารถย่อยสลายเพื่อนำอาหารไปใช้ในการเจริญเติบโตเช่นหม้อข้าวหม้อแกงลิง กาบหอยแครง ซาราซิเนีย สำหรับผู้ฟังท่านไหนที่เลี้ยงพืชกินแมลงหรือสนใจอยากจะเลี้ยงดูพืชกินแมลง เรามาเรียนรู้วิธีในการเลี้ยงดูไปด้วยกันนะครับ อันดับแรกวัสดุปลูก ควรเลือกชนิดที่มีลักษณะโปร่งสามารถระบายน้ำและเก็บความชื้นได้ดี ยกตัวอย่างเช่นกาบมะพร้าวสับ ซึ่ง วัสดุเหล่านี้ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกๆ 1-2 ปีนะครับ ต่อมาแสงแดดนะครับคนที่ปลูกเพื่อกินแมลงควรให้โดนแดดสัก 5-10% หรืออย่างน้อย 5 ชั่วโมงต่อวันตามลักษณะความต้องการแสงของพืชกินแมลงแต่ละชนิดที่ต้องการ ต่อมาเป็นการให้น้ำเราต้องให้น้ำสะอาดอย่างสม่ำเสมอพยายามรดน้ำให้ชุ่มชื้นวันละ1ครั้งหรือใช้จานรองน้ำที่ก้นกระถางถึงแม้พืชกินแมลงจะเป็นพืชที่ทนทานต่อแดดแต่ก็ควรคำนึงว่าความชื้นในอากาศโดยความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 60% ถ้าแสงแดดจัดแต่อากาศแห้งเกินไปเนี่ยพืชกินแมลงแสดงอาการแห้งกรอบเป็นรอยไหม้เหมือนบีโกเนียเลยครับ ให้รดน้ำเพิ่มขึ้นเป็นวันละ2ครั้งแทนก็ได้ครับ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลสาระดีๆเนื้อหาแน่นๆจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ใน episode นี้ท่านผู้ฟังคงจะได้ความรู้วิธีการเลี้ยงดูพันธุ์ไม้บีโกเนียและพืชกินแมลง ส่วนใน episode ถัดไปจะเป็นเรื่องราวของขลาและอโกนิมา ซึ่งจะมีข้อมูลที่น่าสนใจอะไรวิธีการเลี้ยงดูแบบไหนต้องติดตามฟังได้ที่ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามเนื้อหาคอนเทนต์สาระดีๆของเราได้หลากหลายช่องทางครับ ทั้งทาง YouTube TikTok Spotify ในชื่อ Good Day Station ภาษาอังกฤษครับ สำหรับวันนี้ผมชาญฤทธิ์อุตระกูลขอลาท่านผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่